โอ้ย โอ้โหผักบุ้งเป็นกอครับ โอ้โหเต็มคำครับสายหน้า สายหน้าพ่อลูกอ่อน ใสสวยครับ งานไม้นะครับ สายหน้านะครับ เต็มปากนะครับงานไม้ตัวนี้ทีเด็ดผมเลย ไม้ลกนะครับ สุดยอดครับ สายหน้าพ่อลูกอ่อนครับแต้มแรกมาแล้ว เค ตามต่อครับ นี่นะครับ หันสายหน้าของเรา ไม่ได้ทำนานละ เก็บตัวเก่าๆมาใช้นะครับ เข้าเต็มคอเลย ตัวนะครับอุ้ยหลุด ตัวเบลเลอร์เลย โอ้ยเบรกไม่อยู่ หืม หนึ่งตัวครับ ตัวนะครับ ใสสวยๆเลย นะครับ กัดดุครับกัดดุกัดดุมาก ตัวเล็กครับ นะว่าเอากระสอบปลามาให้ด้วย ก็ดีนะครับ10 กรัมตัวนี้ วัดไกลๆเลย ตัวครับ K1 ครับตัวนี้สวยครับ ตัวนี้ไซส์สวยนะ ดูดพอดี ครับ สุดยอดครับ
ใช้เขียดอะไรครับ
เขียดครับ
ตัวเล็กๆก็ปล่อยมันมั่งเถอะ
เฮ้ยไม่เล็กนะจ๊ะ
<laughs> ผมไม่เล็กนะครับ
ผมไม่เล็กนะครับ
ขอกระดี่หน่อยดิ
กระดี่อะไรอีก คุณจะขอทุกงานเลยเหรอ ไม่ใช่แล้วเนี่ย
มันติดขยะอ่ะทำไงอ่ะ
อุ๊ย ยกสูงสูง อีกหนึ่งตัวนะครับใช้ตึงๆมือเลยครับ ไม่ไหว กล้องน็อกร้อนจัดครับ โอเคทำผลงานต่อครับ เฮ้ย นะ
เรียบร้อย
เขาป่า โอ้ยรอดนั่นแหละค่อยๆหยอดมา อุ้ยอะไรวะ อุ้ยวิ่งเข้าฝั่งนี่หว่า วิ่งเข้าฝั่ง ไหนวะ อุ้ยวิ่งเข้าฝั่งด้วย ยิบหายแล้ว ไอ้ ใสสวยครับเต็มคำเลยโอ้โหเป็นโลฮะตัวนี้
ขาดไปแล้ว
ใสโลเลยครับ กัดนึกว่าไม่อยู่อาหารวิ่งย้อนมาหาคน ใสสวยนะครับ กระดี่K1ครับ10 กรัมนะตัวนี้
ต้องเปลี่ยนลากพื้นบ้างแล้ว
สุดยอดครับ K1 ครับผม นึกว่ากันไม่อยู่นะวัดว่าว มันวิ่งเข้าหา
เดี๋ยวเคาะปลั๊กแม่งเลย
โอ้โหเอาตัวแพงๆหน่อยนะเคาะถ้าจะเคาะ เฮ้ ดูนะครับดู นี่ทีมงานพ่อลูกอ่อนครับหมานทุกคนนะครับ
ตกไปไหนก็ได้
แหม คันที่น้าเอทำให้นี่แม่งวัดตึงดีมือดีจริง วัดแบบไม่ยวบวัดแบบปังอ่ะ ก็ดีขาดไปแล้ว โอ้ โห หนึ่งตัวครับใหญ่ครับใหญ่ ไซส์7-8 ขีด9 ขีดทั้งนั้นเลยครับ ไซส์โลนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ดีแค่วันนะหัวส้ม สุดยอดนะครับอันนี้ทิปนะแจ้ โอ้โหร้อนมากครับ หมายพื้นบ่อรกนะครับ พื้นบ่อรกแล้วก็ด้านข้างบ่อนะเป็นผักบุ้งทั้งหมดเลยตอนเช้านี่ตีผิวน้ำมันกัดดีนะ ตอนนี้เริ่มเล่นกระดีแล้วนะครับ ปลาน่าจะลงลึกแล้วนอนนิ่งหน้าดินละ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้ กล้องน็อกไปหลายรอบละ โอเคนะตามผลงานต่อนะครับผม ไซส์อย่างนี้โถยนานๆจะเจอที วัดลั่นเลย ตึงดีขนาดนี้มาขั้นเนี่ย
เบรกนักร้องเจ้า
ไว้เบรกตายเลย
เบรกตายเลย
พอซ้ายข่อยพี่สองเนาะ
ตาอีกกัดอยู่ไกลๆ
นี่ไงโอ้ยโบอยู่
นี่
มันกินแล้วมันหันหัวไปผุดเลย มันกินแล้วมันหันหัวเขาไปผุด นี่ไงพะนะ
สงสัยของ
<laughs> มันปึ๊กเดี๋ยวซ้ายมันไปเลย มันหันกลับไปหาหลักนะของมัน นี่ไง หูย นี่นวาโดนแล้วจ้า
K1 ครับ
นวาโดนแล้วครับ
K1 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 10 กรัมครับตัวนี้
สุดยอด
เต็มปาก
ร้อนตับแตกวันนี้ครับ
เครื่องกระสอบแล้วครับ
สุดยอดครับตามต่อครับ
นะครับ
วัดปิวเลยอะ <laughs> กะวัดทีเดียวนี่เอาให้ขึ้นตะลิ่งเลยอะ
ตัวใหญ่ๆนะพอได้มีปากมีเสียงกับเขาหน่อย
วัดไม่อยู่บ่หลุดบ่ นักกงก็ไปอะไรเนี่ยก็ไม่ตกปลาทางนี้เลย
โอ้โหมันแดกไงอ้าปากไม่ได้เลย โดนทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลย ไม่ได้เลยตะเกีย ต้องล็อกบนล็อกล่างเลยอะ
บิดเลย บิดเลย บิดตัวไหนตัวหนึ่งนะเอา
ทั้งบนทั้งล่างเลย
นั่นแหละบิดเลย บิดให้หลุดฝั่งหนึ่งก่อน
โอ้โห K1 ร้ายกาจขนาดนี้เลยเหรอ แม่งโดน3เงี้ยงอ่ะ
ไม่งั้นไม่อยู่ใช่ไหม
ไอ้ที่หลุดมันโดนเงี้ยงเดียว
โหดจัด อ้าปากไม่ได้เลย
ไอ้ที่หลุดบ่อยๆมันโดนเงี้ยงเดียว
เอามันเทียบปลาเค็มนี่หว่าใหญ่ๆไม่เอาอะเขาเนี่ย ใหญ่ๆสลัดทิ้งหมดเลยอะ
ผมไม่อยาก ไอ้นี่เฉยๆหรอก สงสาร
เข้าใจอะมีดไม่คมนะมีดที่บ้านนะ มีดที่บ้านไม่คมเลาะปลาใหญ่ไม่ได้นะ
พอนั่นมาเดี๋ยวก็ร้อง
<laughs> เคยเหรอ
เล็กนะครับ
อุ้ยน้ำปอนโดนครับน่าจะตึงเลยตัวเนี้ยโอ้น้ำปอนโดนรับ สายตึงเลยโอ้โหวิ่งเลยครับ K1 อีกแล้วนะ โอ้น้ำปอนนี่เทพปลาเค็มหรือเปล่า
ปลาเค็ม นะเค็มครับ
โอ้โห อ้าวชิบหาย
K1
มัวแต่ไปมองเขา
เควันปลาเค็มครับ
ดูผลงานน้ำปอนหน่อยนะครับ โอ้โหไซโลนะครับ
เควันครับไซส์ปลาเค็มครับ
กำนะครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
เยี่ยม
โอ้โหกล้องร้อนจีเลย ตามต่อครับผม เนี่ย เป๊ปซงเป๊ปซี่นะน้ำแข็งอะไรด้วย
นะขวดใครผมเอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
นะครับผมฝากซื้อน้ำสัก4 ขวด
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมออกไปแล้วเดี๋ยวซื้อมาให้ครับ
นี่ครับน้าตัง
K1 ครับผมวันนี้เกิดนะครับ
น้าไปแล้วเสร็จผมเลยนะหลุมที่น้าขุดไว้เนี่ย
สุดยอดครับ
ผมยังไม่ไปครับ
โอ้โห
<laughs>
น้าบอกกูลงทุนขนาดนี้แล้วกูไปยาก
ผมว่ามาทำปลาเขาเจ็บอยู่เนี่ย 3-4 ตัวเนี่ย
เนี่ยอย่างนี้พวกเก็บตกไม่ได้เลยเนี่ยพวกทำปลาเจ็บหมดแล้วเนี่ย เหมือนกระพงอ่ะพอเจ็บแล้วแม่งไม่เอาเลยนะ
มันต้องยกกระดี่แล้วมั้งงั้นนะ
ใช่แล้วก็ดี 3.5 เซนแล้วมั้ง
กระเล่นกระเล่น
เอาการแลนมายกแล้วมั้งเนี่ย
นะเดี๋ยว
ได้ครับ
แทบตายร้อน ยอดครับโอ้โหนานๆในรอบกี่ปีวะเนี่ยตีปลาช่อนเจออย่างนี้มั่ง
เจอหลุมอ่ะนะ
อันนั้นถือว่าที่ทำมาสอง
ไปซบปลาเค็มเหรอ หลังเลยจาน
เราไม่เห็นปลา
เน้นเข้าร่วมเหรอ นักกงไม่มาหาเลยว่านักกงวะ บอกนักกงอ่ะซื้อมาให้อ่ะ
หลอกคนเดียวแล้วก็ขิงคนเดียว
กะหล่อคนเดียวเลยดิ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่มีให้แล้วนะหมดแล้วนะ
หลุดแล้วนะว่าหลุดแล้ว
กัดไปทีหนึ่งไหม ตัวนะ ไม่มีที่ขังด้วยเอาไงดี ตัวกระดี ครับ กัดกระดี ตัวนะครับ ใส่ ปลาแกง คนนะ ผักบุ้งครับ ใสสวยนะ ต้องมีโลนะครับตัวนี้ ต้องมีโล เอ้ยครับ ใสสวยครับตัวนี้โลกว่าแน่นอน ใหญ่มากครับ K1 ครับ ยอดครับ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับ ตกแขนนะ